สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Digital Circus pomnijax นะคะ เกมนี้นะคะก็เป็นเกมที่ให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็น Pomni ค่ะ และกลับบ้านมานะคะ เขาก็ได้เจอกับเหล่าสัตว์ประหลาดนะคะ และได้รู้ว่าราชินีได้ถูกปีศาจจับไปนะคะ และเราก็จะต้องไปช่วยราชินีค่ะ
นี่แน่ นี่แน่ เราจะต้องกำจัดพวกสัตว์ประหลาด อย่าให้เหลือรอดไปสักตัวหนึ่ง และเราก็ตรวจเช็คทุกกล่องว่ามีอะไร
ช่วยยายหน่อยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ และเกมนี้นะคะเขาก็ให้เราเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ และสตรอเบอรี่พวกนี้เนี่ยนะคะ จะถูกซ่อนอยู่ในกล่อง เราจะต้องคอยเช็คกล่องทุกกล่องด้วยนะคะ
อาทีและเราก็เก็บนี่เลย ตรวจดูเช็คกล่องทุกกล่อง ว้าว เราได้สตรอเบอรี่ด้วย และเราก็ไปช่วยราชินีต่อ เอราชินีอยู่ไหนนะ Hello Queen where are you
โอ้โห ตอนนี้นะคะเรามาเจอประตูบานใหญ่ค่ะ ซึ่งประตูบานนี้นะคะ เหมือนจะมีราชินีถูกขังเอาไว้นะอันนี้
เอาล่ะทุกคนเราจะต้องหาวิธีช่วยราชินีให้ได้ เอ๊ะที่นี่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ตรงนี้มีให้เรากระโดดขึ้นไปอะชวับชวับโอ้โหยเราต้องโดดขึ้นไปที่สูงๆเหรอเนี่ย เอาล่ะชวับนี่กึบกึบชวับนั่นฉันเจอกล่องอ่ากระโดดฟุบนี่เก็บสตรอเบอรี่เลย แล้วเราก็กระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไอ้ยะอะชวับนี่ฮึดโชโอ้โหทีนี่มีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลย เราต้องกำจัดมันนี่แน่อะโชนี่
และตัว Pomni เนี่ยนะคะก็จะมี skill ด้วยนะคะ skill คือหมุนติ้วติ้วติ้วค่ะ นี่เห็นไหมพอหมุนปุ๊บเนี่ยมันก็จะปัดแล้วก็ทำลายสิ่งที่กีดขวางได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราก็ไปต่อเลยค่ะทุกคน
ปากแล้วเราก็กระโดดต่อเลยฟึบนี่เราได้สตรอเบอรี่มาตั้งยี่สิบสองลูกแล้ว และเราก็ต้องเก็บสตรอเบอรี่ให้เยอะๆที่สุด เฮ้ย เหมือนเจอหลุมดำหลุม black hole เหรอเนี่ย เราจะต้องกระโดดลงไปสินะอย่าเพื่อโอ้โห เราโผล่มาที่ไหนกัน
อันนี้เราก็โผล่มาอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน โอ้โห ตรงนี้สตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลย เอาล่ะแล้วเราก็ไปต่อเรื่อยๆเลยค่ะ อุ้ยตรงนี้มีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน
เราจะต้องกำจัดสัตว์ประหลาดให้หมดโชะนี่ skill ลูกข่างหมุนติ้ว ติ้ว นี่เป็นไงสัตว์ประหลาดตายคาที่ไม่เหลือเลยล่ะครับทุกคนโหตรงนี้มีลาวาด้วย เราต้องระวังฮึชวบนี่เก็บสตรอเบอรี่ แล้วก็กระโดดอูดหมุนนี่ แล้วก็กระโดดต่อไปโอ้ตรงนั้นมันมีสัตว์ประหลาดด้วยนี่ โอ้โห ตัวใหญ่เบิ่มเทิ่มเลย เอาล่ะเราต้องช่วยราชินีให้จนได้ เอาล่ะสัตว์ประหลาดจะมากี่ตัวเราก็ใช้ลูกข่ หมุนติ้วติ้ว skill หมุนโชว์นี่เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่านั่นฉันเจอกล่องอีกแล้วอ่าเดี๋ยวนะชวับนี่ได้สตรอเบอรี่กินอีกแล้วครับทุกคน oh my god เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมันหลอกให้ฉันมาที่นี่ oh my
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ